ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องล้อหมุนออนทัวร์นะครับทริปนี้ครับก็จะเป็นทริปกิจกรรมของกลุ่ม forza ทุ่งครุประชาอุทิศนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ชื่อว่าโปรเจกต์ทริปไปเที่ยวกาญนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากแพเรียบร้อยนะฮะ ก็มีที่กลับไปก่อนบ้างแล้วก็มีนะฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศตอนขากลับนะฮะ จะชุ่มฉ่ำกันขนาดไหนนะฮะ นี่ครับ เปิดมาปุ๊บก็เปียกเลยครับต้องบอกว่าทริปนี้นี่ขากลับชุ่มฉ่ำกันมากๆเลยนะฮะ ตั้งแต่ขึ้นแพออกมานะครับ เราก็ลุยฝนกันแบบยาวๆเลยนะครับ คือมันแบบได้อารมณ์เหมือนเราได้กลับไปเหมือนอารมณ์ปั่นจักรยานลุยฝนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยมีเสื้อกันฝนกันทั้งคู่นะฮะ แต่เราก็เลือกที่จะไม่ใส่นะฮะ ก็คืออยากบู๊กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปจอดแวะปั๊มกันนะฮะ
โฉมหน้าชะตากรรมผู้ร่วมอุดมการณ์ในทริปนี้ครับ บุกตะลุย กดเข้ามาดูล้อหมุนออนทัวร์ด้วยนะครับ เดี๋ยว2 วันเดี๋ยวคลิปลงเลยนะรีบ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 วันนี้นี่พี่สแกมเบอร์มากับเราด้วยนะครับพี่ไทยนะครับนี่โอ้โหวันนี้เล่นน้ำฝนน่าสนุกมากเลยเล่นน้ำฝนสนุกมากเลยเสื้อกันฝนมีก็ไม่ใส่ มีทั้งสองตัวผัวเมีย แม่งไม่มัน ต้องลุยเนี่ยแม่งมันเปียกก็เปียกด้วยกันใช่ มันต้องใจแบบนี้ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้นี่จอดเป็นภาระด้วยยัดทกแล้วจอดทีโคตรนานเลยเดี๋ยวก็เปียกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปรับไอ้ป่องปั๊มหน้าดีกว่าปะไปพร้อมยังพร้อมยังโฮดเดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่าปะ
นี่แหละครับในป๋องนะฮะ หนีเราออกมาก่อนนะครับ สุดท้ายก็ต้องรอให้เรามารับอยู่ดีนะฮะ ทีหลังอย่าหนีกันนะในป๋องนะ ตั้งแต่ออกมาจากแพนะครับ จนถึงตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ที่ พวกเราขี่รถตากฝนกันตลอดเลยนะฮะ และถนนก็ลื่นมากด้วยนะครับทำความเร็วกันไม่ได้เลยนะฮะ ก็ขับกันประมาณ 90 80 90 ประมาณนี้ครับ นะฮะ คือเราก็กลัวอุบัติเหตุด้วยนะฮะ ก็เลยค่อยๆไปกันนะฮะ
แซ่บวะ
หันไปมองหลังโอ้โหอะไรเนี่ย
นี่ปิดไฟสีเหลืองแล้วนะ
เมื่อกี้นี่หลายคันเลยมีไฟสีเหลืองคันนึงไม่รู้ไปไหน
ไอเนี่ยมันไม่ยอมเบาให้ใครหรอกไอเนี่ย
กูนะไม่พอกับกล้องเนี่ยถ่ายแบบนี้เลย
เอ้ยนะ
ไอ้ฝนตกกูว่าถ่ายนะเว้ย นี่เดี๋ยวเอาไปลงให้หมอกให้ดูนะหมอก
มันป่ะมันป่ะมันป่ะวันนี้มันป่ะ
มันเฮียเลย
เอ้ยคุยมันโคตรมัน
มันจะเป็นถนนสองฝั่งถนนใหญ่เลย
เออ
มันไม่เหมือนอย่างเงี้ย
เออ ไปเดี๋ยวเข้าไปซื้อเอ็มร้อยกินก่อนดีกว่าวะ
เอาไป
เนี่ยผู้หญิงอ่ะใครง่วงนอนง่วงนอนกินเอ็มร้อยเลยเดี๋ยวตกรถ สวัสดีครับ
ตกแค่กาญจนะกาญจนะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับผม
ชุดหลังกลับมันสวยเพราะมัน
ไล่ถามกูเหรอ
ขึ้นมา
กี่โมงแล้ว
ตกก็ไม่กลับอ่านมาแล้วแม่งมีพลาดนอนอ่ะ
6:43 เหรอ
ไล่กลับตอนตี 3ตี 4
คิดว่าเราจะถึงบ้านกันกี่โมง
โอ้โหต้องมีเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ
วันนี้รถเกเรไหมมีสำอึกสำอึกไหม
มีครับ
พยายามอยู่หน้าๆนะเพราะถ้าอยู่ท้ายเกิดปั้ญหาแล้วเขา
แต่ไม่ได ถ้าผมบิดแรงๆอ่ะมันจะเป็นต้องไปเบาๆอย่างเดียว
บิดแรงๆแล้วมันดูดเยอะ
เนี่ย
น้ำมันเข้ากองอ่ะ
สู้ของเดิมไม่ได้เห็นไหม
ของเดิมนี่อะไรนี่ขนาดกูกองสดกูยังไม่เข้าเลย
ลุยฝนมาไม่เป็นนะ มาเป็นตอนฝนเนี่ยหลังๆเนี่ยท้ายเนี่ยเพิ่งเป็นสักพักอ่ะ
พยายามอยู่หน้าๆเลยเพราะว่ารถเป็นปัญหาเดี๋ยวอยู่ท้ายมันไม่มีใครเห็นนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นอนนี่ได้นี่จะชวนนอนนี่เนี่ย
ปวดหลังปวดหลัง กะว่าเดี๋ยว
นี่เขาขนาดเขามีที่วิ่งเขายังปวดหลังเลย
กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ทนอีกหน่อยดิ ทนอีกหน่อยดิเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
คิดอยู่นี่แหละ
130 โลกะนี่กะนอนซื้อชุดแล้วนอน
มันไม่ได้มีได้ตลอดเวลาเข้าใจป่ะมันมีจริงแต่มันก็ไม่ได้จะมีตลอดเวลา
แต่สนุกนะขากลับเนี่ย สนุกมากเลย
ไม่สนุกอย่างนี้ดีกว่า
โคตรสนุกเลย
ป่านนี้ถึงบ้านแล้วแหละไม่แล้วเสียงเข้าปะเนี่ย
โคตร เดี๋ยวเข้าดิไม่เข้ายังไงอะ เดี๋ยวกูไปเร่งอีก
เฮ้ยเข้าห้องอัดเฮ้ยแหมมีเดือดห้องอัดด้วย ยิงเลยป่ะ
ห้องอัด
ยิงเลยป่ะวันนี้ร้องเพลงหรือยัง
มีห้องอัด เออ เอาฉี่กันเปล่าฉี่กันยัง เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า
ไป
ไม่ใช่ให้กูไปเยี่ยวก่อน
เหี้ย
ไอหนึ่งยังไม่ออกมาจากเซเว่นเลยมึงรอมันก่อน
เสียเวลาที่หายกับมึงเนี่ย
เอาตอนนี้เรายังอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับก็ อีกประมาณ2 ชั่วโมงเนาะถึงปะ
โลประมาณชั่วโมงนิด
2 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยว
แค่ตีอย่างช้า2 ชั่วโมง
โอเคเรามาปิดคลิปกันที่นี่แล้วกันนะโอเคเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่รอบหน้านะครับ เฮ้ย